สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหลายๆบรรยากาศค่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้ วันนี้ที่ฟินแลนด์ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ เป็นฤดูการหาปลาเก็บผัก ช่วงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ พวกเราก็ไปหาปลามานี่แหละค่ะ สองตายายก็จะหาอยู่หากินแบบ วิถีชาวบ้านอยู่แบบเรียบง่ายค่ะ วันนี้ได้ทอดปลา ปลาอาเฟนกับปลาห้าวกินนั่นเองค่ะ ทอดให้คุณตาเหลืองกล่ำเลยค่ะ แต่เห็นเหลืองๆอย่างกันนี้คุณตาไม่ชอบนะคะ ทำไมถึงบอกว่าคุณตาไม่ชอบ เพราะว่าถ้ามันเหลืองมันกรอบค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อกับก้าง มันจะติดกันมันจะเอาออกยากนั่นเองค่ะ คุณตาก็กินแบบอร็ดอร่อยกินไปด้วยบ่นไปด้วยพี่น้องเอ้ย เราสองตายายช่วยกันทำมาหากินค่ะ เวลาไปหาปลาก็ไปด้วยกัน เก็บเบอร์รี่ เข้าป่า ก็พากันไปค่ะ สู้กันจริงๆ คุณตากินไปด้วยยายสนก็แซวถามว่าอร่อยไหมแกบอกอร่อยอร่อย <laughs> แต่อร่อยแต่บ่นไปด้วยนะคะเด้อ พากันปลูกผักทั้งวันปลูกดอกไม้ไป ไม่ใช่ปลูกทั้งวันหรอก ไปซื้อกลับมาแล้วก็มาปลูกต่อ ตอนนี้จะทุ่มนึงแล้วคุณตาเพิ่งได้กินข้าวตอนเย็นนี่เองค่ะยายสนก็เพิ่งกินเสร็จเพิ่งอาบน้ำอาบท่ากันเสร็จพี่น้องจ๋าก็เดี๋ยวก็ได้พักผ่อนกัน เดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นต่อเด้อพี่น้องจ๋า เราก็เก็บภาพบรรยากาศในช่วงแดดร่มลมตกค่ะ คุณตาขยันมาก แกไม่หยุดไม่เซาจริงๆ สวัสดีค่ะ อุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวร้อนร้อนตรงแดดก็ร้อน ในร่มก็หนาวหนาว หญ้าที่ลานบ้านเราจะตัดกันอาทิตย์ละครั้งค่ะ คุณตาส่วนใหญ่จะตัดในช่วงวันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ก็เป็นวันพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ จะไม่ค่อยทำให้เสียงดังสักเท่าไหร่ในช่วงวันอาทิตย์ เพราะว่าข้างบ้านมีแต่คนแก่ค่ะ คนเขาก็ต้องการพักผ่อนค่ะ อยู่ที่นี่กฎระเบียบของเขาก็จะเป๊ะมากค่ะ ในวันเสาร์เราก็ทำได้แต่วันอาทิตย์ จะไม่ค่อยทำถ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ วันนี้ก็ฟ้าโปร่งค่ะ แต่เราก็รอฝน อันนี้กระชังของเราค่ะ เดี๋ยวยายสนก็จะเอาไปใส่ปลาอีก ไปดักปลาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ปลาหางแดงหรือว่าพวกปลาอีตู่ไทยกำลังขึ้นค่ะ พวกเมล็ดผักเบี้ยแตงนี้แหละค่ะ ที่ยายสนบอกว่ายายสนเพาะเอาไว้นับอีก 20 วันจะได้ไปลงดินนั่นเองค่ะ พวกพริกก็ไปซื้อบอกเขาเอาให้เผ็ดๆ สงสัยจะเอาเป็นพริกเผ็ดเป็นพริกแขกนะคะมาให้ เพราะว่าต้นมันใบใหญ่มันไม่เหมือนพริกบ้านเราค่ะ พวกมะเขือเทศก็คอยดูก็จะได้กินไหม พวกหอมก็เหมือนกัน มันไม่มีน้ำลดไม่มีฝนนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะยายสนได้ไปเข็นน้ำเอาที่ในนู่นนะคะ ในริมถนนนู่น คุณตาตัดหญ้าจะมาถึงแล้วก็ขนของออกให้คุณตาค่ะ เคลียร์พื้นที่ค่ะ เดี๋ยวโดนดุ นี่แหละค่ะ ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ ช่วงนี้ยุงเยอะมากค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าถึงจะมีแสงแดดอุ่นเท่าไรก็ยังยุงเยอะ นั่งในร่มไม่ได้เลยค่ะ อันนี้สาระแหน่ที่ซื้อมาเป็นกอนั่นแหละค่ะ เราก็มาเสียบเอาไว้ เพราะว่าอันเบี้ยเก่ากำลังจะโผล่ขึ้นมาไม่ทันกินค่ะ ก็เลยซื้ออันนี้มาปลูกเลย ต้นรับปัปปรีหรือต้นเปรี้ยวก็นี้แหละค่ะ เขาออกดอกค่ะ เขาออกดอกแบบนี้เราจะต้องรีบหักนะคะ ทำไมถึงต้องหักเอาดอกของเขาออกค่ะ ถ้าไม่เอาดอกของเขาในช่วงก้านของเขานะคะ มันจะแบบเขาเรียกภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรคือมันกึ๋นมันแกนนะคะ เราต้องเอาดอกแบบนี้ ดอกแบบนี้ถามว่าจะกินได้ไหม ยังไม่เคยลองค่ะ ก็อยากจะลองเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นต้นเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ นะดอกงามมาก น่าเก็บเอาไปไว้แกงส้มนะคะ เพราะยายสนหักอันนี้ออกเสร็จแล้วเดี๋ยวยายสนวันหลังจะมาเด็ดเอาก้านมันค่ะ ให้ก้านมันยาวกว่านี้ก่อน ก้านมันยังไม่ยาวค่ะ ทุกปีโอ้โหยาวมาก แต่ปีนี้มันไม่โดนฝนสักครั้งเลยค่ะ ก็เลยได้ก้านเล็กๆแบบนี้แต่ออกดอกแล้วก็ต้องเอาดอกออกเพื่อที่จะไม่ให้มันแคะมันแกนนั่นเองค่ะ ดอกสวยมากเหมือนดอกกระบุกบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ มันแกงได้ไหมคะเนี่ย เป็นตาเอาไปแกงแท้มันก็คงมีรสเปรี้ยวนั่นแหละ แต่ก็กลัวมันมีสารเนาะค่ะเพราะว่าเราไม่เคยกินเราก็ไม่กินเนาะค่ะ เราก็จะกินเฉพาะอันไหนที่เรากินได้ แต่ไอใบอ่อนๆก็น่ากิน อันนี้เป็นว่าเด่นหมากว่าเด่นหมากเขาเรียกอะไรเฮ้ยพี่น้องราสเบอร์รี่ใช่ไหม ไม่ได้ปลูกค่ะเพราะว่ามันขึ้นแบบธรรมชาติก็เลยถนอมไว้ Mitä? Menee huomenna.
Huomenna viimeinen päivä. Tuolla on.
Ota pois, ei haittaa. Nyt kasvaa. Nyt kasvaa joka paikassa nyt.
Se voisit käydä syömässä tuo.
<laughs> เพื่อนบ้านบอกว่า โซนกินผักริมรั้วกินเลยผักริมรั้วบ้านเรารั้วบ้านฉันเนี่ย ให้มาเก็บเอาเลยบอกว่าเธอจะตัดทิ้งก็ตัดไปเลยตอนนี้มันเต็มแล้วค่ะตรงไหนก็เต็มแล้ว สำหรับดอกไม้ของเพื่อนบ้านอันนี้เพื่อนบ้านตัวแกเองไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าในวันเกิดของแกในวันชื่อของเขา เป็นวันชื่อของเขาเขาก็จะมีชื่อแต่ละวันของเขานะคะนั่นแหละคนที่นี่สมัยเก่าคนโบราณจะชื่อซ้ำกันแต่เดี๋ยวนี้ชื่อจะเปลี่ยนแบบ รุ่นใหม่ก็จะเป็นชื่อใหม่ๆแล้วค่ะ สำหรับคนชุดรุ่นเก่าก็ชื่อซ้ำๆกัน อันนี้เราก็โผล่มาดูนี่ค่ะมาอัปเดตเบอร์รี่อีกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เบอร์รี่มันอยู่ไม่ไกลบ้านค่ะอยู่ข้างๆบ้านก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมว่าลูกเขาโตขนาดไหน ลูกก็จะโตประมาณนี้แล้วค่ะ โอ้ยยุงเยอะพี่น้องเอ้ยตบยุงไปด้วย นี่แหละค่ะก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชม ว่าลูกโตขนาดไหนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมไปเรื่อยๆค่ะ ถามว่าดกไหมดกอยู่ค่ะเพราะว่าติดขนาดนี้ก็นับ ถือว่าดกอยู่นะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นเมเปิลอีกชนิดหนึ่งค่ะแต่ใบสวยมาก คนละอย่างกับอีกอันนึงค่ะอันนี้เป็น ยอดสนนั่นเองค่ะถึงบอกว่าฤดูใบไม้ผลิ1ปีมี1ครั้งนั่นเองค่ะเขาจะผลิออกมาถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ เอาไปจิ้มปลาร้าบองอร่อยค่ะ มันก็จะมีรสชาติฟานๆเฟือนๆเปรี้ยวๆนั่นแหละค่ะก็มีหลายรสชาติ สำหรับแอปเปิลนะคะดอกให้เราชมแค่ไม่กี่วันก็ร่วงโรยแล้วค่ะ พวกดอกไม้ก็แป๊บเดียวก็จะร่วงจะโรย ตอนแรกนึกว่าดอกแอปเปิลจะไม่มี เพราะว่ามัน ปีนี้มันอุ่นช้านั่นเองค่ะ ความอุ่นมาช้ามาก ดอกแอปเปิลก็เลยดกมากขึ้นช้าหน่อยนึง ที่อื่นเขาติดลูกไปแล้วอยู่ที่นี่ยังเป็นดอกอยู่เลยค่ะ แค่ต้นเดียวนี่ก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ คุณตาถึงไม่ให้ยายสนเอามาปลูกอีกยายสนก็อยากได้อันใหม่มาปลูก แต่คุณตาบอกว่าต้นของเราแค่นี้ก็ รอติดตามชมค่ะในช่วงแอปเปิล สุกนั่นเองค่ะ หล่นเต็มดินได้เข็นไปทิ้งค่ะ แต่เรามีสายพันธุ์เดียวเราก็อยากจะกินหลายๆสายพันธุ์เนาะค่ะ คุณตาไม่ให้มาปลูกก็เลยกินมันต้นเดียวนี่แหละค่ะ อันนี้ก็กินจนไม่หวาดไม่ไหวนั่นแหละค่ะ อยากให้เป็นบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะหน้ามันสุกน่ะ ยายสนก็มาดูว่ามันมีแมลงภู่ไหมถ้าไม่มีแมลงภู่มันก็ไม่ติดนะคะพวกผึ้งพวกแมลงภู่พวกแมลงต่างๆมาตอมนะผสมเกสรอันนั้น มันถึงจะดกค่ะถ้าไม่มีแมลงมาตอมก็ ไม่ค่อยจะติดลูกนั่นเองค่ะก็เหมือนพวกเบอร์รี่ป่านั่นแหละค่ะ ผักก็เหมือนกันค่ะพวกมะเขืออย่างกันนี้ก็ต้องใช้วิธีนะคะใช้วิธีผสมเกสรให้เขา เหมือนยายสนเคยทำคลิปให้ชมนั่นแหละค่ะตักน้ำมาแล้วก็มาจุ่มเอาที่ว่าดอกไม้ อื่นๆผสมกันค่ะ ตัวเล็กๆนะมันกินผัก ไอ้ที่ไอ้ประตูโรงผักคุณตาไม่ให้ยายสนเปิดเอาทิ้งเอาไว้เลย แกบอกว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปในโรงผักพวกดอกไม้ตรงนี้ก็ทำลายทิ้งแล้วค่ะเพราะว่ามันเยอะมากพวกหอยไอ้ตัวเล็กๆนะคะมันมากินผัก
Taistella sen kanssa, niin se kaikki lehdet sieltä ja
ดอกไม้ก็กำลัง ดอกกำลังขึ้นมาจ้ะ นี่แหละค่ะ ในช่วง ฤดูใบไม้ผลิต่อเนื่องถึงฤดูร้อนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปในเมืองอีกไปซื้อไอ้กระถางดอกไม้มา กระถางดอกไม้มันแตก2 อันจ้ะเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มยังใส่ไม่สมบูรณ์นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาดูแลสุขภาพกันค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่านขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ